สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Behind the Scene Series กี่หมื่นฟ้า อี พี หก จ้า
เป็น อี พี ที่พวกเราแบบ
พี่ขอทำอะไร
แบบ
แบบคนขับแฟนกันเขาทำกันได้ไหมครับ
ไม่ไหวไม่ไหวทุกคน
แล้วตอนที่โทรศัพท์เข้า เดี๋ยวพี่มานะคะ
จ่องเลยจ่
จ่อง เธอฉันชอบตอนที่บอกว่า เป็นช่องที่ react เงียบมาก เพราะว่ากลั้นทำท่าฮบ
โฮ ฮบจริงนะทุกคน
ฮบ
คือมันแบบเขินแบบไปแล้วนะล้มตัวไปคนละฝั่งอ่ะพี่เต้ยดีกว่า
คนละฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันดีกว่า แล้วระหว่าง week ที่ผ่านมาทุกคน ก็คือ
วกวน
วกวนอยู่
สุด
ตั้งแต่แบบเบื้องหลังที่ครูก้าปล่อยมานู่นนี่โอ้ย
ทุกคนฟินมากบอกเลย
ไปดูกันดีกว่าค่ะ เบื้องหลังจะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครกันที่พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ทะเลแบบไม่เค็มเลย หวานฉ่ำ น่ารักครับ
ไอ้น้อง พี่โท โอ้เห็นพี่โทขาเจ็บ
เสียดาย
น่ารักมากเลยอะ
เฮ้ย
หวานจ่อย
ชุ่มฉ่
เป็นทะเลนะครับ แล้วก็เป็นทะเลนะครับเป็นทะเลเหมือนกันนะครับ แล้วค่อยห้าว สู้ สู้
เขินนะ
ำเอ้า นี่ก็
ซึนซึนเก่ง
องเซฟมามีแล้วองเซฟครับ
ให้กูทำอะไรเนี่ย
มึงให้กูทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกูทำอะไรอยู่เนี่ย
แล้วมึงจะถ่ายตรงนี้ทำไม มันไม่โดนแดดอยู่แล้วป่ะ
แล้วมึงจะทาตรงนี้ทำไมมันไม่โดนแดดอยู่แล้วป่ะ
ปึ๊บมอง เริ่มรู้สึกตอนนี้คลายตัวลง มันทิ้งตัวลงทิ้งตัวลง มือจับอยู่ ทิ้งตัวลงทิ้งไหล่ลง แล้วเริ่มไม่มั่นใจเริ่มไม่แน่ใจแล้วแล้วมัน
อันนี้อธิบายความรู้สึกได้แบบ
ที่บอกไป
ลึกมาก
ไม่ใช่มันหมด พอพอพอ แล้วมันก็แบบเอ๊ะ แล้วก็คิดจะแกล้งต่อ เอามานี่ตามนะ ปุ๊บ เออ เออปุ๊บ แล้วก็แบบ ไม่เอาแล้วกูเล่น รู้สึกกับใจเลยไอ้เยอะๆมาลองดู
ว้าว
ให้ไปทีละ step ไม่ต้อง ดีดเลย
ไม่ได้เอาไว้ เฮ้ยคนตอนนั้น
จะหนีกลับกรุงเทพ เนี่ยเนี่ย รอน้ำขึ้นก่อนน้ำขึ้นเรือจะออก
เอ็นดู
แป๊บนึงใช่ อะไรนะครับน้ำมันหมดก็เลยติดอยู่ตรงนี้ ฝาถังที่อยู่ไหนครับพี่ เฮ้ยเล่นลงน้ำทุกคนรองเท้าเปียกไปก่อนแล้ว
ไม่ก่อน
โอ้ย
น้องอะ แกล้งแกล้ง
นะครับทุกคนดูสิคนที่โดนแกล้งเยอะที่สุดในกองก็จะเป็นผมคนเดียวคนอื่นก็คือลุมแกล้งผมหมดเลย
มัมมี่ต้องไปช่วยแล้ว
ว่ามีช่วยหนูครับ
ทุกคน
พี่เบบก็ผลัก
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ผมบอกแล้วมีผมคนเดียวนี่แหละ คอยปลอบน้อง
ใช่เหรอ
มันฟินว่ะ
เอาอะไรมาปลอบ
เอ็นดูอ่ะ นุ้ย แต่น้ำใสมากเลยเนาะ
จริง
อะไรครับดีมากเอาพร้อมไหม สาม อ่า action
พี่ทีมงานคือแบบ
จริง
สุดมาก
ทะเลสวยจังเลยอ่ะ
จริง โหซีนนี้คือโคตรจะดี
ตอนนี้อยากจะพยายามจะมอยกลุ่มนี้มันแค่ ลืมตามองแม่
เฮ้ย
กลับมานั่งเฉยยิ้มยิ้มไม่จูบไม่ จูบแต่ค้างไว้
อืม
ดี
เฮ้ย
เป็นแบบ
ดูอีกครั้งก็ฟินนะ
มันเป็นเป็นซีนที่ชอบอะแบบเป็นซีนที่แบบ
จริง
มันน่ารัก
อ่ะ
อ้าวตัดเลยตัดตัด ไม่ให้เห็นหรอกนะ
ไว้ดู
ให้ดูอีกมุมหนึ่งให้ดูอีกมุมหนึ่ง มันเป็นแบบ ซีนที่ประทับใจ ดูแล้วมันแบบ
จริง
มันจักรจี้
จักรจี้ไหมคะจักรจี้ไหมคะ
จบแล้ว
เอ้ ย จบไปแล้วครับ เออความรู้สึกตอนที่ดูยังกลับมา
จริง
อย่างท่วมท้นเต็มไปหมดเลย
จริงทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็รอดู อี พี เจ็ด ไปเลย
ใช่
ก่อนที่จะดูก็มาดูคลิปนี้กับเราไปก่อนนะทุกคน
ใช่ เป็นแบบ เป็นตอนที่พิเศษสุดๆเลยใน อี พี หกอะเนาะ
อืมอืม
มันฟินแบบ ดูกี่ครั้งก็ยังเขินอะ
เออ มันมันเป็นซีนที่เขาได้บอกความรู้สึก แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเฉลยว่ามันคือตัวบทหรือเป็นตัวเขาเองอะไรแบบนี้หมายถึงว่าในความรู้สึกของพี่ฟ้า
ใช่
เออ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นซีนที่ดีมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเป็น อี พี แห่งการพูดถึง อย่างเยอะมากๆเลยอะ
ถึงว่าเขาต้องไปจัดไปในโรงหนังกันเลย
เออ เห็นมี react น้องๆออกมาถ่ายในโรงหนังอะไรเงี้ยน่ารักมากทุกคน
จริง ฟินมาก
ฟินมากฟินมากแล้วก็อันนี้ก็ได้เห็นอีกคู่หนึ่งด้วยเนาะการวีฟอะไรอย่างเงี้ยของคูก้า
มัมหมี่แบบประทับใจ
น่ารักมากเลียวเฮียเนาะ ก็เจ้าน้องเซฟเนี่ยแบบน้องน้อย
น้องน้อยโดนแกล้งเดี๋ยวมัมมี่จะไปช่วยเขา
เออน้องเซฟฟองแหละน้องเซฟฟองมัมมี่
มัมมี่จะไปช่วยเขา
เออว่าอยู่ในกองโดนแกล้งอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
แต่คนที่เขาอาสาบอกว่าเขาเป็นคนปกป้องอะอะไร
แต่น้องเซฟบอกว่าไม่ใช่อ่ะ
ใช่
แกล้งผมทุกวันเลยปอบอะไร
เขาแกล้งความรักหรือเปล่า
บ้าบอ
ทุกคนนั่นแหละค่ะ
ทุกคน
ก็เป็น Behind the Scene อี พี หก ที่เอามาแบบอุ่นเครื่องเตรียมพร้อมสำหรับการดู อี พี เจ็ด ต่อ
เออซึ่งน่าจะมีความตึงเครียดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะจ๊ะก็
ใช่ครับผม
ฝากด้วยเนาะรอดู Reaction อี พี เจ็ด ฟัง Recap อี พี เจ็ด กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนก็ดูวนไปจ้า
จ้า
วันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย